อ้าวไปยื่น ให้อาหารลูก โอ้ชันอ่ะ มันชัน ฮะ อ้าวแอนเลือกเป่าได้รู้หรือเปล่า มันสีเดียวกัน เอาแล้ว มันมาไหม
ไม่หมดเลยลูกไม่ต้องแยกแล้วให้มันหมดเลย โอ้เขาจะไปที่อื่นต่อแล้ว
ไปไปเข้าไปเข้าไปเอาเลยเลยยื่นเลยยื่นเลย
ไปให้มันหมดเลย
เอา
นั่นน่ะทั้งกำนั่นน่ะ
ให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เออ
เอาอะไรนะ เดี๋ยวไปซื้อให้
แม่
Варя, ты вот сюда засунь. Вниз.
นกกระจอกเทศ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละลูก
เดินลงไม่ได้
เออตัวนี้มันไม่กินเราไปตัวนู้นนู่น
ตัวนึงก็เข้าไม่ถึงโยนโยนไปเลย
เออ โยนทำไมอ่ะ โยนมันก็ไม่กินเลยดิเห็นไหมเขาโยนเนี่ยไม่กินแล้ว
ต้นอ่ะ หลายบาทแล้วนะ กำละ30 บาท
เหรอ
ไปให้ใกล้ๆไหม
โอ้
หมดแล้ว
ทีหลังพกต้นไม้ไปด้วย
เราเข้าไม่ถึง
เออโรงเรียนนักเรียน
เลยนะ ไม่เลยเอ้ยเลย
ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นต้นหนัก
เข้ามานิดเดียว
โซนหมูเด้งนะคือเดินล้อถนนมาเลยอ่ะเพราะตรงโซนหมูเด้งอ่ะคนเยอะอย่าเดินเข้าไปในซอยนั้น ตอนแรก
วิโอ้โห
ไม่ทำอันตรายค่ะ เพราะว่าอยู่ที่แอฟริกานะคะ กินต้นอากาเซียเป็นอาหารนะคะ ต้นอากาเซียเนี่ยจะมีรสชาติหวานนะคะ
ผมมาจากแอฟริกา
你们也可以，那边还有那个老虎跟狮子啊，你们可以去看啊。啊，老虎跟狮子也可以去逛，去看看啊。
มันอิ่มแล้ว
เรา去看老虎狮子吗？